แล้วยังกิน
หือว่าสิ
เฮ็ดหยังอ่ะ
ว่าสิป่นกระปู นี่
โอ้กระปู
ตำกระปูป่นกระปู
ไปแม่ไปขุดมาบ่หรือจั่งใด
มาจะไปขุดไปขุดหรือซื้อมาบ่
ไปกวนเอานี่บ่กระปูกวนบ้านเรานี่บ่
แม่นกระปูป่นนี่แหละ
อ๋อสิป่นบ่หรือจั่งใด
นี่แม่ ป่นสิป่น
อืม
แม่เพิ่นย่างมาให้แล้วนี่
โอ้
บักพริกบักพริกกับหอมนี่เราก็ย่างมาแล้ว
โอ้ตำพริกก่อน
ตำบักพริกกับหอมก่อน ตำพอส่ำหนึ่งมักแนวใดเอาแนวนั้น ต้องแล้ว อ่ะ
ไว้
สอนใส่ น้ำมันปู
กระปู เหลืองอ้อยเลยพี่น้อง
มันปูนานี่มัน
แกะกระปูบ่ลง
แกะ
ข้อยคิดว่าลงเบิดโตเลยทีเดียว
ไม่ลงบ่ตัวก็ยาตัวเนาะ
อ๋อ
กินได้อยู่ติ
ของ โอ้สิแค่เอาแต่มันมันนี่บ่
แม่นเอาแต่มันมัน
นี่ตัวแนวเสีย
แต่บางคนเขาตำซะก่อนแล้วมากรองเอาน้ำ
อ๋อ
มันก็แล้วอันนี้เราเอาแบบง่ายๆ
ตัวหนึ่งได้ซ้ำนี่นะ <laughs> สิคู่เขียวกันบ่พี่น้อง
เฮ็ดเป็นบ่ล่ะ เอาส่ำใด ป่นซื่อ
อันนี้ลงเบิดเลยบ่เรื่องไง
ๆลงเบิดตำเลย
อ๋อเออจังสิคืออยู่ ถ้าว่าอะไรซ้ำมังหันนี่บ่ได้โอ้ยบ่บ่คู่แขวกันแล้วสิเป็นซั่น นี่เสาเดือนตำ ป่นกระปูตำกระปูนะครับนี่ตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่สองตัวที่สองนะครับตัวที่สอง ตัวที่สองตามมาตัวที่สามมาอีกแล้วพี่น้องตัวที่สามครับเบิ่งมันจะเรียกตัว โอ้เหลืองยังหอยเลยไข่มัน นะ เหลืองเลย สามตัวเลยซ้ำนี่ ตัวที่สี่ครับตัวที่สี่ ตัวที่สี่เลยซ้ำนี่
กระปูมันขนาดเลยว่ะ
ตัวที่ห้า โอ้ยคนหิวเขาแล้วแต่ไม่นานต่ำ
เนาะ
พิธีวิถันพี่น้องเอ้ยบ่าวบอยหิวเขาแล้วประเทศ ตำบ่ประเทศ
ตำ
เอาตำเลย หิวแล้ว ขั้นตอนตำแล้วพี่น้อง เต็มจานอากยากเลย สากกระปู เอาก็จะมีหอมด้วยหนานะครับ หอมด้วยหนานะ ตำให้ละเอียดด้วยนะขั้นตอนนี้ครับ ผงนัวลงครับประเทศนี้ พอหัวสีด้าน <laughs> ด้วยนะครับ
น้ำปลาแดก
เอาน้ำปลาแดกลงหน่อยนึง หน่อยนึงโม่น้อยอะไรเติบเลย
ให้เป็นน้ำเนาะ
เออ เดี๋ยวมา เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง นี่ใส่ถ้วยครับประเทศนี้ อืมไปขวดอะไรค่อยเสียวแขว อืมพี่น้อง แขนเต้าเงาเลยประเทศนี้แขนอัวตัว เอาละเหลือไว้นะ เอาหอมเลย อืม นี่พี่น้องเสร็จเรียบร้อย ประเทศเราสิไปเก็บผักหน้าบ้านนะประเทศหลังบ้านเด้อประเทศนี้ ธรรมชาติเด้พี่น้องเก็บผัก เฒ่าแม่เพิ่นปลูกไว้ นี่ ผักกาดหินพี่น้องเอ้ยสวน ผักกาดหินบรรยากาศหลังบ้านพี่น้อง นะครับ บรรยากาศหลังบ้านมีสระมีเสืออยากกินก้อยปรุงกล้วยปลากะนั่นละลงหนองลงทงบักฮุ่งก็เต็มต้นนะครับ บ้านเสาเดือนก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง นี่ อากาศกำลังดีลมเย็นว่อยๆเลยลมบ่ค่อยแห้งปานใดนะครับ อากาศหินเขียวงามขนาด โอ้ตอนนี้ยังมาเก็บดอกนี่ไปกินนำ พี่น้อง นี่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  นี่ดอกอัญชันนี่ เอาไปกิน กินได้เด้หมากมันก็กินได้เด้เขาว่า นี่ละนี่ละ นี่ละแนวแซ่บ เก็บเอาเลย ดอกอัญชัน เบิดแล้วบ่เออเออน้ำพี่หมอบ เอาเถอะพี่น้องไปเราไปแต่งผักเขากินกันดีกว่า สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่ผู้ทุกคนนะครับมาพบพ้อกับบ่าวบอยซอยจุครับมื้อนี้บ่าวบอย ป่นกระปูมาสู่กินพี่น้อง นี่ป่นกระปูเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเก็บผักมาจากหลังบ้านเรียบร้อยแล้วครับได้มาแต่งกินข้างในนะครับข้างนอก ลมแน่บ่ลมแน่นะครับ เดาใจบ่ถูกก็เลยมาตั้ง ถ่ายข้างในนะครับกับข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้อง ข้าวเหนียวไหม้ข้าวเหนียวไหม้เต็มติ๊บเลยพี่น้องเอ้ย นะครับ อันนี้หมกปลา หมกปลานะครับหมกปลาหมกปลานี่ก่อนเช้าเดือน
ปลาปลาคองบ่
อันนี้แม่เพิ่นก็คั่นส้มผักไว้เมื่อวานนะครับมื้อนี้พอดีเป็นเลย นะครับมีผักแกล้มมีสะเดาครับพี่น้อง ผู้ใด ที่มักกินนะครับสะเดาผักกาดหินนะครับ โอ้หมูบักใหญ่เลยพี่น้อง หมกปลาหมกใหญ่เลย แซ่บๆเหมือนกันนะครับมาพี่น้องมาโอ้อาหารบ้านเฮาพี่น้องอาหารอีสานบ้านเฮา อยากกินหยังก็หาเฮ็ดกินเอาโลดบ่ต้องมากมายบ่ต้องหยังมากมายแซ่บๆมีแต่แนวแซ่บๆนี่ป่นกระปูนี่ บ่าวบอยคิดอยากนี่ป่นกระปูนี่อยาก อืม มาบ้านนี่ต้องได้กิน อืมแซ่บเป็นมือดองเลย สมผักบัว อืม อืม ก็เป็นเรื่องฮะ รวมแล้ว แล้วใส่เขาลำบ่ โอ้ยอันนี้หมกปลาพี่น้อง คำใหญ่เลย อืม ผมกำลังดี <coughs> ต่างจังหวัดเป็นไงพี่น้องเอ้ยหนาวบ่ครับ ดูแลสุขภาพแล้วไม่เด้อพี่น้อง อืม สุดยอดเลย ปูมันมันพี่น้อง แซ่บ ป่นไข่ปู ใส่ผักกาด กาดหึ่ง <laughs> วาซาบิเมืองไทย แซ่บบนปู เครื่องเน้นๆเลย อืม ข้าวหมูงาม อืม กินอยู่ยังห่องอยู่คอกอะไร อ่า ลงโตพอดีพี่น้องเลยครับพอดีพองามครับ บ่เบิดก็บ่เป็นหยังนะครับ เอาไว้ต่อคาบหน้า แต่ว่าสุดยอดแซ่บมีแต่แนวแซ่บๆหมกปลา ส้มผักบัว ป่นป่นปู ลาบปูเสาเดือนนะครับ เมนูอีสานบ้านเฮามีแต่กับข้าวอีสานบ้านเฮาเท่านั้นเลยพี่น้องแซ่บทุกอย่างนะครับ แนะนำนะครับ ลองเฮ็ดกินเบิ่ง ป่นปู นะครับ ฝากไว้กันแล้วกันพี่น้องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวบอยซอยจุนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ที่เขามารับชมรับฟังคอมเมนต์ทักทายกันกดติดตามนะครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสู่ทุกคนครับพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ